สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุงแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันแค่ สี่ คู่เท่านั้นนะครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเราสองคนจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเวลาชมเกมการถ่ายทอดสดนะครับ
อือหือ
ยังไงช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเรา สอง คนแล้วก็ทีมงานต่อไปนะครับ เมื่อวาน หกร้อย ไลค์สบายๆเลยครับ วันนี้ขอสัก เจ็ดร้อย จะเป็นไปได้ไหมรอชมกันนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด sub นะครับช่วยกด sub ติดตามพวกเราด้วยนะครับมุ่งหน้าไปสู่แสน sub ด้วยกันเรามาเข้าสู่เกมการแข่งขันในวันนี้กันดีกว่าครับเกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขานะครับผ่าน
อือหือ
เอ็น บี เอ ที วี ทั้ง สอง คู่เลย และก็บ้านเราแน่นอนครับ True Vision กับ เอ็น บี เอ App ครับเริ่มกันที่ Denver Nuggets ครับรับการมาเยือนของ Utah Jazz ครับ
การเจอกันครั้งนี้เป็นการเจอกันครั้งที่ สาม จาก สี่ ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลปกติ สอง ครั้งแรกเป็น utah Jazz ค่ะที่คว้าชัยชนะไปได้ทั้ง สอง ครั้งสำหรับ Jazz ในวันนี้ได้ rudy gobert กลับมาลงสนามทำการแข่งขันจากโควิดโปรโตคอลนะคะกลับมาเพื่อรับมือกับ เอ็ม วี พี นิโคลาโยคิชเปิดเกมมาเป็น Denver Nuggets ค่ะที่ออกตัวนำไปก่อนนะคะแต่ utah Jazz เขามีเกมที่ไหลลื่นและต่อเนื่องมากกว่าทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถกลับขึ้นมาแซงพอเข้าสู่ควอเตอร์ที่สองค่ะเกมบุกของ utah Jazz ยังคง run อย่างต่อเนื่องแล้วก็สามารถครองโมเมนตัมของเกมได้เลยนะคะ Denver Nuggets ได้นิโคลาโยคิชค่ะคอยเกาะแต้มตามแต่จบครึ่งแรกเนี่ยเป็น utah Jazz ค่ะที่นำอยู่ สิบ แต้มพอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะเกมบุกของนักเก็ตเนี่ยก็เริ่มมานะคะได้การทำแต้มของวิลบาร์ตันแล้วก็แอรอนกอร์ดอนค่ะเสริมการทำแต้มให้กับนิโคลาโยคิชทำให้เดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยสามารถขึ้นมานำได้อยู่พักเดียวเองค่ะแต่พอเข้าสู่ควอเตอร์สุดท้ายสิคะเกมของนักเก็ตเนี่ยก็ตื้อไปดื้อๆเหมือนพลังเนี่ยหมดหดหายไปเลยนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าการแข่งขันแบบสองวันติดด้วยหรือเปล่ายิงยังไงก็ไม่ลงพลาดไปหมดเลยค่ะเจอ utah Jazz เนี่ยอัดเละเทะเลยและผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้เดนเวอร์นักเก็ตได้นิโคลาโยคิช ยี่สิบห้า แต้ม สิบห้า rebound สิบสี่ assist triple double สองเกมติดเลยนะคะแอรอนกอร์ดอน ยี่สิบ แต้ม เจ็ด rebound หก assist วันนี้เกมบุกดีค่ะ utah Jazz ได้โดโนแวนมิเชล สามสิบเอ็ด แต้ม ห้า rebound สี่ assist ครบเครื่องนอกในมาหมดเลยค่ะ rudy gobert สิบแปด แต้ม สิบเก้า rebound เป็น double double ถือเป็นกุญแจสำคัญอย่างยิ่งในเกมวันนี้จบเกม utah Jazz บุกเอาชนะเดนเวอร์นักเก็ต หนึ่งร้อยยี่สิบห้าต่อ หนึ่งร้อยสอง ขึ้นนำซีรีส์ฤดูกาลปกติ สามต่อศูนย์
สำหรับ Denver Nuggets ในเกมวันนี้นะครับต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับเป็นการแข่งขันแบบ สอง วันติดของพวกเขา แม้ว่าตลอด สาม ควอเตอร์นะครับ Denver Nuggets จะทำได้ดีก็ตาม แต่พอเข้าสู่ช่วงควอเตอร์สุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นเพราะการแข่งขันแบบ สอง วันติดเนี่ยแหละครับทำให้การเล่นต่างๆของพวกเขาเนี่ยมีปัญหา โดยเฉพาะการทำแต้มเนี่ยแหละครับแต่ทีมของพวกเขาเนี่ยก็ยังคงได้ความยอดเยี่ยมนะครับของ เอ็ม วี พี อย่างนิโคลาโยคิชที่วันนี้เนี่ยก็ครบเครื่องเช่นเดียวกันแม้ว่าจะต้องเจอกับผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีคนล่าสุดอย่าง rudy gobert นะครับแต่การทำแต้มการ rebound การสร้างจังหวะในการทำแต้มต่างๆให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยนิโคลาโยคิชยังทำได้อย่างหมดจดและก็ยอดเยี่ยมเหลือเกินวันนี้สามารถทำ triple double เกมที่สองติดต่อกันเลยนะครับแล้วก็เป็นครั้งที่เก้าของตัวเขาเองในฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งร่วมกับรัสเซลเวสต์บรูกนะครับสำหรับผู้เล่นที่ทำ triple double มากที่สุดของฤดูกาลในตอนนี้และในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่หกสิบหกในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวนิโคลาโยคิชเองครับคนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างแอรอนกอร์ดอนกับวิลบาร์ตันเนี่ยสองคนนี้เนี่ยพยายามเสริมเกมบุกให้กับนิโคลาโยคิชได้เป็นอย่างดีแต่เพื่อนๆลองดูครับในช่วง quarter ที่สี่เนี่ยพวกเขาไม่น่าเชื่อนะครับมีแค่สิบสี่แต้มเท่านั้นเองก่อนหน้านี้สองเกมที่ผ่านมาเนี่ยเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่มีค่าเฉลี่ยในการทำแต้ม หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้า นะครับสองเกมก่อนหน้านี้ก่อนจะทำการแข่งขันในวันนี้เนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้า แต้มถือว่าสูงเหลือเกินแต่ quarter ที่สี่วันนี้มีแค่สิบสี่แต้มไม่น่าเชื่อจริงๆครับการยิงที่ผิดพลาดเนี่ยเป็นเพราะว่ากำลังขามันอาจจะหมดไปก็เป็นไปได้นะครับบางทีก็สั้นเกินไปบางทีก็เบี้ยวอะไรแบบนี้พยายามจะไล่ยังไงก็ไล่ไม่ทันครับโดยเฉพาะในช่วงที่นิโคลาโยคิชออกไปเบรกถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยในเกมวันนี้โค้ชมาโลนของพวกเขาเนี่ยให้นิโคลาโยคิชกลับมาลงสนามทำการแข่งขันไวกว่าปกตินะครับในช่วงต้น quarter ที่สี่เท่านั้นเองเพราะว่าทางทีมก็ยังคงมีความหวังครับที่จะเอาชนะให้จงได้แต่พอเวลาดำเนินต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ไหวจริงๆครับสุดท้ายก็ต้องถอดผู้เล่นตัวจริงออกไปเดนเวอร์นักเก็ตในเกมวันนี้ไม่มีออสตินริเวอร์นะครับเป็นเกมที่สองติดต่อกันแล้วเนื่องจากตัวเขาไม่ค่อยสบายครับแต่ไม่ได้เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะครับแต่จาไมเคิลกรีนเนี่ยแหละครับเข้าสู่โควิด สิบเก้า โปรโตคอลไม่สามารถทำการแข่งขันสามเกมติดแล้วนะครับเรายังคงต้องรอต่อไปครับจนกว่าเจ้าตัวเนี่ยจะพร้อมกลับมาช่วยทีมได้ในอนาคตอันใกล้นี้พอพูดถึงเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับต้องบอกว่าสถานการณ์ของ เอ็น บี เอ ณ เวลานี้เนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับเกมหน้าทางเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยจะได้พักสองเกมติดครับหลังจากที่กรำศึกมานานเหลือเกินแล้วก็เตรียมตัวรับการมาเยือนของ แอล เอ Clippers ครับเป็นเช้าวันพฤหัส สิบโมงเพื่อนๆห้ามพลาดครับหันไปดูในส่วนของ Utah Jazz กันบ้างนะครับก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ยพวกเขาแพ้ติดต่อกันถึงสี่เกมแล้วนะครับไม่น่าเชื่อเลยทีมชั้นยอดระดับนี้จะพ่ายสี่เกมติดได้แต่วันนี้ครับไม่ยอมง่ายๆแน่นอนเพราะว่าพวกเขาได้ rudy gobert กลับลงสนามทำการแข่งขันพอ rudy gobert กลับมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหคนอื่นในทีมเนี่ยเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะโดโนแวนมิเชลวันนี้เนี่ยการเล่นเกมบุกของเขาก็ดูดีครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามการสร้างพื้นที่จังหวะทำแต้มของตัวเขาเองวันนี้ทำให้เกมของ utah Jazz เนี่ยไหลลื่นขึ้นเยอะเลยเช่นเดียวกับโบยานบอกดานโนวิชนะครับที่วันนี้เนี่ยแม้ว่าสามคะแนนของเขาจะไม่ค่อยทำงานสักเท่าไหร่ก็ตามแต่การยิงระยะกลางการเข้าไปโจมตีทำแต้มต่างๆเนี่ยถือว่าเสริมให้กับโดโนแวนมิเชลแล้วก็ utah Jazz ได้เป็นอย่างดีไหลลื่นแล้วก็ต่อเนื่องจริงๆเช่นเดียวกับจอร์แดนคลาร์กสันนะครับสำรองทีเด็ดของทีมครับตั้งแต่ที่เจ้าตัวเนี่ยย้ายมาจากคลิฟแลนด์คาวาเลียสนะครับหลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยเขาก็ยังคงมีผลงานที่ดีแล้วก็ลงตัวให้กับ utah Jazz อย่างไม่น่าเชื่อสมควรแล้วล่ะครับที่เขาได้รางวัลผู้เล่นสำรองยอดเยี่ยมแห่งปีล่าสุดการยิงการข้ามการสร้างไฟในการเล่นให้กับเพื่อนๆในทีมของ utah Jazz เนี่ยจอร์แดนคลาร์กสันทำได้ดีเหลือเกินแต่ทั้งหมดทั้งปวงวันนี้เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นเลยครับถ้าเกิดขาด rudy gobert ครับตัวของ rudy gobert เนี่ยเขาเพิ่งออกมาจากโควิดโปรโตคอลนะครับแล้วเพื่อนๆลองดูสภาพร่างกายในการเล่นยังคงดูดีราวกับไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยการ วิ่งการสกรีน การเล่นเกมใต้แป้นการ rebound การปิดแต้มเนี่ยเรียกว่าดูดีมีประสิทธิภาพมากๆเกมบุกเนี่ยวันนี้ field goal ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับการปิดแต้มใต้แป้นจับยัดห่วงเนี่ยสบายๆไม่มีพลาดแน่นอน แต่ที่น่าชื่นชมคือการเล่นเกมรับสู้กับนิโคลาโยคิช เอ็ม วี พี คนปัจจุบันเนี่ยแหละครับแม้ว่านิโคลาโยคิชจะมีเกมที่ยอดเยี่ยมเหลือเชื่อเหลือเกินเนี่ยนะครับแต่ตัวของเขาก็สู้ได้อย่างดีแล้วก็สนุกมากๆนะครับการชนกันของสองเซนเตอร์เนี่ยสมแล้วล่ะครับที่ตัวของ rudy gobert เนี่ยเขาคว้ารางวัลผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปี ก็ยังคงยอดเยี่ยมนี่ถ้าเกิดไม่ใช่ rudy gobert เนี่ยวันนี้สงสัยนิโคลาโยคิชเนี่ยคงแผลงฤทธิ์อีกเยอะแน่นอนครับเชื่อเหลือเกินนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตามชมบาส เอ็น บี เอ มาโดยตลอดเนี่ยจะเห็นบนโลกออนไลน์ครับไม่ว่าจะเป็นสื่อไม่ว่าจะเป็นแฟนทีมตรงข้ามหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยเขาไม่ค่อยให้การยอมรับ rudy gobert สักเท่าไหร่ครับแต่ถ้าเกิดเป็นแฟนๆของ utah Jazz เนี่ยจะเห็นค่าเหลือเกินครับสำหรับ rudy gobert เพื่อนๆลองดู box score นะครับท้ายด้านหลังเนี่ยจะมีบวกกับลบ ตอนวันนี้เนี่ยในเกมวันนี้เนี่ย rudy gobert เนี่ยเขาบวกถึง สามสิบหกคำว่าบวก สามสิบหก หมายความว่าทุกนาทีที่ rudy gobert อยู่ในสนามเนี่ย utah Jazz เนี่ยเล่นได้ดีกว่าทางเดนเวอร์นักเก็ตมหาศาลมากๆนะครับค่าบวกลบเนี่ยเป็นค่าเบื้องต้นนะครับที่เอาไว้ดูเลยว่าผลงานของผู้เล่นในยามที่อยู่ในสนามเนี่ยส่งผลดีหรือส่งผลเสียให้กับทีมนะครับอันนี้ดูเบื้องต้นคร่าวๆนะครับซึ่ง rudy gobert วันนี้เนี่ยเยี่ยมเหลือเกิน ไม่ใช่แค่ผลงานส่วนตัวนะครับเพื่อนๆลองดูการ set screen ให้กับเพื่อนการเปิดพื้นที่ให้คนอื่นๆเนี่ยเข้าไปทำแต้มใต้แป้นบ้างยิงบ้างเรียกว่าทำทุกอย่างครับให้ทีม utah Jazz ได้เปรียบ ก็เลยทำให้ utah Jazz ในวันนี้สามารถหยุดการพ่ายแพ้ สี่ เกมติดต่อกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ แล้วก็ไปเพิ่มสถิติอีกหนึ่งอย่างครับนั่นคือในยามที่ utah Jazz เนี่ยต้องทำการแข่งขันกับทีมร่วมในดิวิชั่นนะครับพวกเขาอยู่ใน North West Division utah Jazz ยังไม่เคยแพ้ใครในดิวิชั่นเลยครับเป็นคนครองดิวิชั่นเลยในฤดูกาลนี้ สิบ เกมรวดไม่แพ้เลยสำหรับเกมหน้าสนุกแน่นอนครับพรุ่งนี้เลย สิบโมงครึ่งเตรียมตัวเดินทางไปเยือน แอล เอ Lakers ครับเป็นการแข่งขันแบบ สอง วันติดของ utah Jazz แบบนี้เนี่ยแหละครับถึงจะสนุกถ้าเกิด utah Jazz มาแบบฟิตๆเลยเนี่ยแล้วมาเจอกับ แอล เอ Lakers สภาพตอนนี้เนี่ย utah Jazz อาจจะได้เปรียบค่อนข้างเยอะ แต่ตอนนี้เป็นการแข่งขันแบบ สอง วันติด เรียกว่าน่าจะสนุกแน่นอนครับเพื่อนๆห้ามพลาดนะครับ เรามาต่อที่คู่ต่อไปกันเลยนะครับ แข่งขันเวลาเดียวกันเลยครับ นั่นคือ Golden State Warriors เดินทางไปเยือน Minnesota Timberwolves ครับ
สำหรับวันนี้ค่ะเป็นการเจอกันครั้งที่ สอง จาก สี่ ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลปกติ ครั้งแรกแน่นอนค่ะเป็น Golden State Warriors ที่คว้าชัยชนะไม่ได้ แต่วันนี้ค่ะ Warriors พวกเขาขาดตัวหลักสำคัญถึง สอง คนเลยนะคะ นั่นก็คือ Stephen Curry กับ Draymond Green ทางโค้ชเนี่ยได้เลือกใช้ Jordan Poole ค่ะกับ Otto Porter Junior อย่างต่อเนื่อง เปิดเกมมาก็เป็นไปตามคาดเลยค่ะ T'Wolves ที่มีทัพที่ครบกว่านำโดย karl anthony Towns ค่ะเจาะแต้มทำให้ Wolves เนี่ยออกนำไปก่อน Warriors เนี่ยก็พยายามเกาะแต้มไปเรื่อยๆนะคะได้การทำแต้มของ Jordan Poole ค่ะในขณะที่ Andrew Wiggins กลับมาเยือนทีมเก่าวันนี้ฟอร์มไม่ค่อยมาเลยนะคะ รวมทั้ง Klay Thompson ค่ะที่ยังคงต้องเล่นเรียกฟอร์มของตัวเองต่อไป Warriors จะใช้งานโจนาธานคูมิงกามากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความผิดพลาดบ้างก็ตามค่ะ แต่ดูแล้วเนี่ยนับวันเขาก็ได้รับความไว้วางใจ มากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ จบครึ่งแรกค่ะ Warriors ตามอยู่ สาม แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะ Warriors จะทำได้ดีช่วยกันเล่นนะคะ แต้มเริ่มเดินดีค่ะ โดย Klay Thompson แล้วก็แอนดรูว์วิกกินส์ในขณะที่ T'Wolves ถึงแม้ดิแอนเจโล รัสเซลแล้วก็ anthony edwards เนี่ยจะมีผลงานที่ไม่ค่อยร้อนแรงมากแต่พวกเขาก็มีเจ้าแคทค่ะ แล้วก็สำรองอย่างมาลิกบิสลีย์แล้วก็เจเรนโนเวลค่ะ ช่วยทำแต้มเสริมท้าย quarter ที่ สาม ค่ะ ฟอร์มของ Warriors เนี่ยก็เริ่มหลุด พอเข้าสู่ quarter สุดท้ายเนี่ยก็โดน T'Wolves อัดหนีห่างค่ะ T'Wolves ในวันนี้เนี่ยทำได้ดีกว่ามาก และผลงานของผู้เล่นในทีม Golden State Warriors ได้ Jordan Poole ยี่สิบ แต้ม สี่ rebound สาม assist การเล่นของเขามีค่ามากในฤดูกาลนี้โจนาธานคูมิงกา สิบเก้า แต้ม เจ็ด rebound วันนี้ได้ลง สามสิบสาม นาทีเลยนะคะเนี่ย Minnesota Timberwolves ได้ karl anthony towns ยี่สิบหก แต้ม สิบเอ็ด rebound เป็น double double เจเรนโนเวล สิบเจ็ด แต้ม สอง rebound สี่ assist วันนี้ยิงเข้ามือมากอะจบเกม Minnesota Timberwolves รักษาเกมในบ้านเอาชนะ Golden State Warriors ไปได้ หนึ่งร้อยสิบเก้า ต่อ เก้าสิบเก้า ตีเสมอซีรีส์ฤดูกาลปกติ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง
สำหรับ Golden State Warrior วันนี้นะครับ อย่างที่แอดมินตูนพูดเป๊ะเลยครับ พวกเขาขาดกำลังสำคัญหลายคนไม่ว่าจะเป็น Gary Payton the Second นะครับ ตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นกำลังสำคัญโดยเฉพาะการเล่นเกมรับ และที่แน่นอนครับ ขาดตัวหลักถึง สอง คนอย่างเดรมอนกรีนกับสเตฟเฟนเคอรีตัวของเดรมอนกรีนเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยเขาได้มีการประเมินสภาพร่างกายอีกครั้งหนึ่ง และหลังจากที่ทางทีมตรวจละเอียดนะครับการบาดเจ็บที่บริเวณน่องซ้ายของเขาเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องไปจนถึงหลังตอนล่างของเขาเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับแล้วเป็นคุณหมอนะครับช่วยคอมเมนต์เข้ามาบอกพวกเราหน่อยนะครับแฟนบาสด้วยกันนี่แหละว่าการบาดเจ็บที่บริเวณน่องของเดรมอนกรีนเนี่ยทำไมถึงเกี่ยวเนื่องกับช่วงการบาดเจ็บหลังตอนล่างของเขาได้ ช่วยอธิบายให้พวกเราฟังด้วยนะครับในส่วนของสเตฟเฟนเคอรีนะครับในเกมวันนี้เนี่ยเราไม่เห็นเขาลงสนามทำการแข่งขัน แล้วก็ไม่เห็นเขาอยู่ข้างสนามด้วย นั่นเป็นเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยได้บินกลับไปที่ san francisco เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำการพักฟื้นนะครับแล้วก็รักษาอาการบาดเจ็บ ยังโชคดีนะครับที่มือขวาของเขาเนี่ยไม่ได้มีอาการบาดเจ็บหนักมากมายครับเป็นแค่การบาดเจ็บการปวดทั่วไปเท่านั้นเองครับในเกมที่เขาแข่งขันกับชิคาโกบูลส์และมีการล้มลงไปกระแทกพื้น ถือว่าเป็นความโชคดีของแฟนๆ Golden State Warrior มากๆเลยนะครับถ้าเกิดเสียสเตฟเฟนเคอรีไปอีกหนึ่งคนเนี่ยฤดูกาลที่ดีมาโดยตลอดเนี่ยเรียกว่าสิ้นสุดได้เลยก็ว่าได้ และทั้งทีมเนี่ยก็หวังนะครับว่าตัวของเคอรีเองเนี่ยจะสามารถกลับลงสนามทำการแข่งขันได้ในเกมหน้า แต่แน่นอนครับในเกมวันนี้เนี่ยมันก็สร้างปัญหาให้กับทางทีม Golden State Warrior อย่างชัดเจนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการขาดสเตฟเฟนเคอรีเดรมอนกรีนรวมไปถึงแกรี่เพตัน the Second Klay thompson คู่หูของเคอรีในวันนี้เนี่ยก็ยังคงไม่ใช่ Klay thompson คนเดิมครับเขายังคงต้องการเวลา ในวันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยตัวของสตีฟเคอร์เนี่ยก่อนเกมการแข่งขันเขาบอกแล้วนะครับว่าเขาจะค่อยๆให้ Klay thompson เนี่ยลงสนามทำการแข่งขันมากขึ้น ในวันนี้เนี่ยก็ขยับขึ้นมานะครับเกิดจะเป็น ยี่สิบสาม นาที เพื่อนๆบอกโอ้โหก่อนหน้านี้ก็ประมาณ ยี่สิบ นาที วันนี้ขยับมาอีกแค่ สอง นาทีกว่าๆเกือบจะ สาม นาที มันไม่ค่อยเยอะเลย แต่ต้องบอกเพื่อนๆให้เข้าใจตรงกันนะครับว่า หนึ่ง นาทีใน เอ็น บี เอ เนี่ยโอ้โหมันหนักหน่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรุกการเล่นเกมรับการปะทะร่างกายต่างๆ วิ่งชนสกรีนแต่ละครั้งเนี่ยเราดูเวลาเราดูจอมันดูไกลๆ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปชมเกมสดๆในสนามอยู่ข้างๆสนามเนี่ยจะเห็นเลยว่าโอ้โห วิ่งอัดกันแต่ละทีเนี่ยหนักหน่วงมากๆนะครับแล้วกล้ามเนื้อของนักกีฬานี่คือแบบเป็นก้อนๆแบบนี้เลยเนี่ยเวลาชนไปเนี่ยเหมือนมีบังเกอร์อัดโป้งป้างโป้งป้างอย่างนี้เลยนี่คือความหนักหน่วงของ เอ็น บี เอ แม้ว่าเรายังเห็นความผิดพลาดในการเล่นของ Klay thompson อยู่ก็ตาม แต่เราก็เห็นจังหวะนะครับในการจับแล้วก็ยิง สาม คะแนนเคาะหาจังหวะในการยิง สาม คะแนนจับปุ๊บแล้วยิงอะไรแบบนี้เนี่ยดูเข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆถ้าเกิดลงตัวเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหแฟนๆ Golden State Warriors สนุกแน่นอนครับในส่วนของ Andrew Wiggins ในเกมวันนี้ถือว่าเป็นการกลับมาเยือนทีมเก่านะครับแต่วันนี้การเล่นเกมบุกในภาพรวมต่างๆของตัวเขาไม่ค่อยร้อนแรงเท่าที่ควรรวมไปถึงคนอื่นๆในทีมด้วยจะมีอยู่สองคนครับที่รับบทบาทหนักเหลือเกินในเกมวันนี้คนแรกคือจอร์แดนพูลจอร์แดนพูลเนี่ยเราเห็นความสารพัดประโยชน์ของเขานะครับในยามที่ไม่มี Klay thompson เนี่ยเขาก็ลงแทนได้วันนี้ไม่มีสเตฟเฟนเคอรีเขาก็ลงแทนสเตฟเฟนเคอรีได้การเล่นเกมบุกต่างๆยังคงดูไหลลื่นแต่สิ่งที่เป็นปัญหาอยู่อย่างหนึ่งแน่คือในยามที่เขามาเล่นแทนสเตฟเฟนเคอรีต้องครองบอลต้องสร้าง play กับเพื่อนยังคงมีปัญหาครับวันนี้เขา turnover ไปถึงสี่ครั้งมากกว่า assist ด้วยซ้ำไปดูแล้วตัวของจอร์แดนพูลเนี่ยน่าจะเหมาะเป็นการ์ดตำแหน่งสองมากกว่านะครับหรือว่าที่บ้านเขาเรียกว่า two guard เป็นตำแหน่ง shooting guard นี่แหละคือคอยทำแต้มคอยเน้นเกมบุกมากกว่ามากกว่าที่จะมาสร้างเป็น playmaker ให้กับทีมครับนี่คือจอร์แดนพูลอีกหนึ่งคนคือโจนาธานคูมิงกา rookie ทีเด็ดของทีมครับ draft อันดับเจ็ดตัวของสตีฟเคอร์ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็บอกแล้วนะครับว่าเขาจะค่อยๆเพิ่มนาทีจำนวนนาทีในการลงสนามบทบาทในการเล่นต่างๆให้กับโจนาธานคูมิงกาเพราะตัวเขาก็พิสูจน์ในระดับหนึ่งแล้วครับว่าเขาสามารถเล่นได้เขามีผลงานการเล่นที่ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าวันนี้ยังคงมีความผิดพลาดลูกง่ายๆนะครับจังหวะในการเลือกการทำแต้มต่างๆการยิงสามคะแนนที่ยังคงผิดพลาดอย่างต่อเนื่องคือทุกอย่างของเขาเนี่ยค่อยๆพัฒนาได้นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยแต่ความสามารถในการเล่นพรสวรรค์รูปร่างต่างๆความฟิตอะไรอย่างเงี้ยของแบบนี้มันฝึกกันไม่ได้นะครับแต่ตัวของโจนาธานคูมิงกาเนี่ยเขามีครบหมดเลยการพ่ายแพ้วันนี้เนี่ยเป็นการพ่ายแพ้เกมที่สามจากสี่เกมหลังสุดของพวกเขาในฐานะทีมเยือนนะครับแต่หลังจากนี้จะเบานิดนึงครับพวกเขาจะได้เล่นในบ้านเจ็ดเกมติดต่อกันเริ่มจากเกมหน้ารับการมาเยือนของ Detroit Pistons นะครับเป็นเช้าวันพุธ สิบโมงเรามารอลุ้นกันว่า Stephen Curry จะลงสนามทำการแข่งขันได้ไหมแล้ว Golden State Warriors จะคว้าชัยชนะอย่างที่ควรได้หรือเปล่าเพราะว่า Detroit Pistons ถือว่าเป็นทีมท้ายตารางนะครับพวกเขาต้องชนะให้ได้สถานเดียวเพราะว่าตอนนี้ Phoenix Suns เนี่ยค่อยๆหนีห่างไปเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยนำ Golden State Warriors สองเกมครึ่งแล้วเพื่อนๆห้ามพลาดครับหันไปดูในส่วนของ Minnesota Timberwolves ครับการแข่งขันในวันนี้เนี่ยเป็นการบอกอ้อมๆนะครับว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ happy ครับกับการที่อยู่ในพื้นที่ Play-in แบบนี้พวกเขาต้องการขยับขึ้นไปอยู่ในพื้นที่ Play-off ให้จงได้นี่คือสิ่งที่ทาง T-Wolves เขาแสดงให้เห็นในเกมวันนี้หลักๆในเกมวันนี้ไม่มีอะไรมากครับนั่นก็คือการนำทัพของ karl Anthony Towns ในวันที่คู่หูของเขาทั้งสองคนนะครับผลงานเกมบุกไม่ค่อยร้อนแรงเท่าที่ควร D'Angelo Russell กับ Anthony Edwards ในเกมวันนี้เนี่ยการยิงต่างๆในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นสองหรือว่าสามคะแนนก็ตามแต่เขามี karl Anthony Towns ครับเป็นคนคอยแบกวันนี้เนี่ยโจมตีวงในของ Golden State Warriors อย่างต่อเนื่องการยิงข้างนอกการยิงระยะกลางการเก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษวันนี้เหนือกว่าค่อนข้างชัดโดยเฉพาะในยามที่ Golden State Warriors ไม่มี Draymond Green แบบนี้ถ้าเกิดมี Draymond Green อยู่เนี่ยนะครับเชื่อเหลือเกินว่าเกมวันนี้ของ karl Anthony Towns เนี่ยจะต้องลำบากและก็ยากเย็นกว่านี้ค่อนข้างแน่แต่จบเกมการแข่งขันวันนี้นะครับ karl Anthony Towns สามารถทำระดับ double double ได้และก็ถือว่าเป็นครั้งที่สิบเอ็ดของตัวเขานะครับในฤดูกาลนี้ที่สามารถทำระดับอย่างน้อย ยี่ สิบห้า แต้มกับ สิบ rebound ได้ และก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ในเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ สามสิบสอง จาก สี่สิบสาม เกมที่มินเนโซตาทิมเบอร์วูฟทำการแข่งขันในฤดูกาลนี้ ที่ไม่เจ้าแคท karl anthony towns หรือว่า anthony edwards ครับเป็นคนทำแต้มมากที่สุดของทีม สลับกันไปมาอยู่ สอง คนเนี่ยครับ สามสิบสอง เกมจาก สี่สิบสาม เกมในฤดูกาลนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเหลือเกิน นอกจากผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับของ karl anthony towns ในวันนี้ story อีกหนึ่งอย่างของมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟนั่นก็คือทัพสำรองของพวกเขา โดยเฉพาะมาลิกบิสลีย์กับจาเลนโนเวลครับสองคนนี้เนี่ยวันนี้ยิง สาม คะแนนรวมกันถึง แปด ลูกนะครับมันก็เลยทำให้เกมของ T'Wolves เนี่ยค่อนข้างไหลลื่น และก็ครองเกมได้มากกว่ามาลิกบิสลีย์ในฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าผลงาน drop ลงไปหน่อยนะครับถ้าเกิดเทียบกันในฤดูกาลที่ผ่านมา เขาต้องการเกมแบบวันนี้ครับต่อเนื่องยาวๆไปเลย ถ้าเกิดสมมุติว่ามาลิกบิสลีย์เนี่ยสามารถมีเกมได้แบบวันนี้นะครับต่อเนื่องยาวๆไปเลยจนจบฤดูกาลเนี่ยมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟจะต้องมีฤดูกาลที่ดีมากขึ้นกว่านี้แน่นอนเลยครับแต่กว่าจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยครับทิมเบอร์วูฟเนี่ยเขาต้องแก้ปัญหาก่อนนะครับนั่นคือการ turnover ในวันนี้เนี่ยพวกเขา turnover ไปถึง สิบหก ครั้ง เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟเป็นทีมที่ครองสถิติแย่ๆนะครับนั่นก็คือการ turnover อย่างน้อย สิบ ครั้งต่อ หนึ่ง เกมนะครับติดต่อกันถึง สามสิบเก้า เกมครับนี่คือสถิติที่ไม่ดีเลยไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างเลย พวกเขาจะต้องแก้ไขให้จงได้ ถ้าเกิดทำไม่ได้เนี่ยโอกาสที่จะขึ้นไปอยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟหรือว่าจะเข้าสู่เพลย์ออฟเนี่ยก็ยากเหมือนกันนะครับแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับในเกมวันนี้ถือว่าพวกเขาทำได้ดี และควรค่าแก่การยกย่องครับในการเอาชนะ Golden State Warriors ไปได้สำหรับเกมหน้าครับเป็นเช้าวันพุธ เจ็ดโมงครึ่งนะครับพวกเขาจะเดินทางไปเยือนนิวยอร์กนิกส์เป็นทีมพลังหนุ่ม สอง ทีมสู้กันสนุกแน่นอนครับเพื่อนๆห้ามพลาดนะครับ
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ Phoenix Suns เอาชนะ Detroit Pistons สบายๆ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยแปด ครองอันดับหนึ่งของลีกยาวๆไปเลยนะคะ Houston Rockets เอาชนะ Sacramento Kings คืนบ้าง หนึ่งร้อยสิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะในวันนี้ค่ะวันแรกของอาทิตย์เนี่ยได้ดูคู่ไหนบ้างคะแล้วก็ประทับใจผลงานของผู้เล่นคนไหน คอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะท้ายสุดนี้ค่ะขอบคุณสำหรับกำลังใจจากทุกคนเลยนะคะและไม่พลาดข่าวสาร เอ็น บี เอ อย่าลืม subscribe ค่ะที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะเพราะ เอ็น บี เอ คือจี้ได้ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ